ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2563 สถานีโทรทัศน์ NEW18 ได้ทำการย้ายโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดิน โปรดปรับจูนเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณของท่านใหม่เพื่อการรับชมที่ต่อเนื่องค่ะ ส่วนวิธีการปรับจูนกล่องรับสัญญาณหรือ Set Top Box 1 คือกดที่เมนูบนรีโมทคอนโทรล จากนั้นเข้าไปที่การตั้งค่าหรือ Setting โดยส่วนมากจะเป็นรูปฟันเฟือง หรืออาจจะแตกต่างกันไปตามยี่ห้อของกล่องรับสัญญาณค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกคำสั่งค้นหาช่องรายการ โดยเลือกทำการค้นหาช่องรายการอัตโนมัติ รอระบบทำการค้นหา สังเกตแถบการค้นหาเลื่อนครบ 100% จะสามารถรับชมช่องรายการได้ตามปกติค่ะ ส่วนวิธีการปรับจูนเครื่องรับโทรทัศน์ 1 นะคะคือกดเมนูบนรีโมททีวีจะมีแถบคำสั่งขึ้นมา 2 คือเลือกคำสั่งตั้งค่าหรือ Setting จะมีแถบคำสั่งย่อยปรากฏขึ้นค่ะ ให้เลือกคำสั่งที่ว่าค้นหาช่องรายการ จากนั้นกดเลือกค้นหาโทรทัศน์ดิจิตอลอัตโนมัติ รอระบบทำการค้นหา รอกว่าแถบค้นหาสัญญาณเลื่อนครบ 100% ก็จะสามารถรับชมช่องรายการได้ตามปกติค่ะ หากคุณผู้ชมพบปัญหานะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่ 1200 หรือ 02-790-2314 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถรับชมข่าวสารสารคดี และซีรีส์จีนสุดฮิตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
NEW18.